เฮ็ดหยังเนาะคนมันคนขยันนี่เนาะ โอ้ยหดมะเขือเทศหดมะเขือเทศว่าสั้นฮัลโหลคุณทีม
Hello.
อ๋อ โอ้ red โอ้ yellow สีเหลืองแล้วสุกแล้วตัวนี้ เนี่ย โอ้ดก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  you eat นะ <laughs> เก็บกินข้าวต้น How take
Mm, good.
เยอะมาสวัสดี เอฟ ซี คุณทิม สวัสดี เอฟ ซี
Mm. สวัสดีครับ Hello, everyone. How are you?
โอเคคุณทิมฮ้อนบ่
Yeah, yeah, very, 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 very.
ฮ้อนมากฮ้อนมาก สี่โมงครึ่งแต่ร้อนมาก มาเบิ่งคุณทิม
You want to try?
เอ่อ no not yet นะเนี่ย I think take more time.
No, they're perfect right now.
Sure?
Just this one.
เอามาซิมเบิ่งค่ะพ่อใหญ่ ให้สิให้ยายเพ็ญซิมได้ได้บ่ เนี่ย
Oh yeah, they come right off easy. They're perfect.
ทุกคน มะเขือเทศ สุกแล้วมันก็จะเป็นสีนี่เนาะ อืม อืม
Sweet, yeah.
อืม
When uh, Luxal talked to me last night on the telephone, she said, "Make sure you don't eat all yellow tomatoes. Save some for me when I come."
Yeah. โอ้ ทุกคน พริกแล้วหน่วยใหญ่ล่ะ
Mm.
เริ่มหน่วยใหญ่แล้วอู้ย อันนี้ยังหน่วยใหญ่เนาะค่ะเนาะ
Careful, careful.
เป็นพริกที่หน่วยใหญ่ๆนั่นแหละค่ะพริกหวานนั่นแหละ ที่เราซื้อมาหั่น อ่า กินยามมื้อแลง เพราะว่ายามมื้อแลงเรากินสลัดเนาะ เราก็สิขาดบ่ได้เด้นี่คือพริกหมู่นี่ ก็สิมีทั้งสีเหลืองสีเขียว อืม สีแดงเนาะ อืม ฟ้าเบอร์มอเนาะ
Mm-hmm.
เริ่มงามขึ้นงามขึ้นค่ะ ทุกคน สิออกดอกหมดแล้วสองต้นนี่คือใหญ่ออกมาใหม่แบบงามมากเลยนิด เอ่อ we move come here เนาะ
Mm-hmm.
เล็บฟ้าเบอร์ อู้ นี่ก็มีหน่วยแล้ว นี่ก็ออกหน่วยแล้วพ่อใหญ่ ออกหน่วยล่ะ อืม อุ้ยอันนี้ ดกแทะ คุณนะ ทุกคน ดกของเราด้วยนี่ แต่ว่ามันเฮ็ดจังไดล่ะนี่ เดี๋ยวนี้ some tree or not
They-
เนาะ
They're okay with me.
Sure?
Sure.
อืม ดกของเราเด้อค่ะ ทุกคนค่ะ แต่ว่า มันต้องการเชือกขึ้นไปอีกบ่พ่อใหญ่ต้องมัดมันเด้เพิ่นว่ามันโอเคพะนะทุกคนเบิ่งนี่ this not okay เนาะนี่
Get out of my house.
พูดนะ <laughs> ติบ่ได้เด้ถ้าติได้ไหลยายเพ็ญออกจากสวนของเราเลย <laughs> เออ แล้วปลูกอิหยังก็ได้กินอยู่ฝรั่งคนนี้ปลูกอะไรก็ได้กินอยู่นะเนี่ย เนาะคุณทีม you do good
Mm-hmm.
มะเขือเทศโมนี่คือเป็นมะเขือเทศที่เรากินยามมื้อแลงค่ะทุกคนค่ะ กับอ่าผักหลากหลายชนิดเนาะที่เราสิผสมผสานใส่กัน เมนูอ่ายามมื้อแลงค่ะ เนี่ย เรามักหลายซีนี่
Get a new flower come on this.
หืม
Oh, yeah.
อ๋อ อู้ดีใจทุกคนมะม่วงยายเพ็ญเป็นดอกแล้วพุ่นนะอันนี้อกยักษ์เด้นี่อก
But,
ยักษ์
but see, I already have small ones this big
yeah
upstairs, and now I just see that over there on the other side too.
เอ อ ซุ่มซุ่มเป็นกรกับเป็นกรแต่ว่าเป็นบ่หลาย ซุ่มเป็นกรเนาะนี่เพิ่งมาออกใหม่เออ
Mango all acting crazy. I see some more over here this morning too.
yeah yeah yes เออมื้อนี้ใครเนี่ยมีลมมาแน่ค่ะ ทุกคนค่ะก่อนหน้านี้ยายเพ็ญบ่ออกจากพัดลมไว้ฮ้อนหลาย ทีมงานเอ่อสร้างเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำเพิ่นก็ยังเอ่อเฮ็ดอยู่เนาะค่ะเนาะคิดว่าสิแล้วมื้อนี้ล่ะเพิ่นกำลังเคลียร์อยู่ค่ะ ทุกคนก็อาจสิแล้วมื้อนี้เนาะนางพายายเพ็ญไปเบิ่งดอกม่วงเลยอ๋อกำลังเป็นดอกค่ะ ทุกคนค่ะกำลังเป็นดอกเนี่ยออกออกยากออกยากมีสองต้นเนาะเริ่มออกดอกมาละเนี่ยต้นนี้ก็เริ่มออกละก็เป็นซาแต่ปีนี้ too slow เนาะ this year very slow
But see, look, I have small mangoes right here,
อ๋อ
and then new flowers just start to come.
yeah อ่ะซุ่มเป็นก่อนกับมีหน่วยเลยค่ะ ทุกคนซุ่ม ก่อน
Ooh, look at those. House for ant. Need to take that.
อ่ะ มีหน่วย แต่ว่าซุ่มกำลังสิออกดอกก็ออกดอกนี่อืม yeah
Yeah, see more new one come upstairs now.
yeah how about over there อ่ะแดดเริ่มมานี่เนี่ยย่างได้เลยนี่มื้อนี้อู้ยบ่ไหว ฮ้อนหลาย
Oh yeah, many new flowers up here.
yeah still สวย อ๋ออกเนี่ยกำลังออกดอกเลยค่ะ ทุกคนพุ่นนะเป็นซ่า this year really really slow เนาะ
No, I have some and not supposed to be doing.
มันเป็นอยู่รอบแรกแต่ว่ามันเป็นมันเป็นบ่หลายไหมคะทุกคนเป็นหน่อยแห้ง อันนี้สามฤดูฟังทั้งนี้บ่มีเลย อืม ไม่มีเลย อาจจะเป็นรอบที่สองแล้วนี่เนาะ อ๋อ เนี่ยอันนี้ look upstairs
Yeah.
แต่ว่าฟังฟังทั้งนี้
And
มุมนั้น มีแน่
yeah, but it's just one spot have all small mango.
Yeah มีแน่ค่ะทุกคนค่ะ สามฤดู เป็นอยู่ยอมเดียวหนึ่งต้นนี่
And see, look, no flower here,
Yeah, no flower.
but look, have small mango here.
Yeah, I see.
I, I, I don't understand.
ฟังทั้งพี่บ่มีเลยอันนี้สามฤดู But over there have
Yeah, there are many flower on the other side.
เห็นเห็นหน่วย เมื่อกี้ส้วมเนาะค่ะเนาะนี่ทุกปีจังที่ยายเพ็ญเว้าล่ะค่ะ ปีที่แล้วเนาะย่อยำยางเลยอยู่นี่เนาะ Last year too much.
Yeah, everything was inside.
Yeah.
Nothing, I don't see nothing inside.
Look, look, look this way. ปีนี้ค่ะทุกคน มันมันเป็นมุมนี้ Look upstairs.
Oh yeah, there's plenty upstairs.
ต้นนี้เป็นอยู่ยอมยอมมุมนี้เนาะค่ะเนาะ
Yeah, but they all
ต้นนั่นก็เป็นอยู่ยอมเดียว อ่ะ
also high you cannot get.
Yeah, <laughs> have tree <laughs> มันสูงจะเอาได้ไงบ่สันมีใหม่อยู่พ่อใหญ่ <laughs> Yeah, I think second time I think, yeah, have have more flower honey,
Yeah.
get more.
Oh, okay. No, see, there's a bunch right there of
Yeah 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 I see.
small mango.
Yeah, I see. แต่ว่าซุ่มกำลังออกดอกอีกเออ have have new flower see นะ
Yeah, but oh, I didn't see all those mango.
Yeah
Wow.
yeah upstairs.
Yeah, those getting big, but now have new flowers.
ซุ่มซุ่มเป็นก้อนกะบังบังอ่าส้วมเนาะค่ะเนาะอ่ะก็พ่อกินแล้วเลยค่ะ ทุกคนค่ะ เป็นมะม่วงหน่อยแล้วเนาะอ่ะบางช่อกำลังออกดอก อืมมะม่วงปีนี้จักเป็นยังไงเป็นไม่พร้อมกันต้นนี้ก็คือกัน
Well, this one has,
Same same.
yeah, have some small, have all new flower come.
Yeah. นี่ อันนี้ก็คือกัน ซุ่มเป็นซุ่มเป็นดอกกอนกับมีหน่วยแต่บ่หลาย อ่ะกำลังออกดอกใหม่ เปลี่ยนแปลงหลาย เปลี่ยนแปลงหลายเลยนี่ Have new flower this way too much too.
Oh yeah, this one's gonna be have way too many <laughs> mango.
Yeah, but this mango I don't like. ตัวนี้เปรี้ยวแห้งเนี่ยเป็นบ่มัก มันเปรี้ยวแห้ง เนี่ยต้นนี้อ๋อ have more flower เขาบ่ได้หันนี่
Yeah.
ออกดอก ไม้ก็มีส่วนทั้งนี้แต่บ่หลาย อืมแต่รอเบิงเอ่อช่วงที่สองเนาะค่ะเนาะสามฤดูนี่ ปกติ เอ่อแต่ละปีเนาะถ้าเกิดรอบแรกออกดอกบ่หลาย เป็นรอบที่สองออกหลาย เบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดแต่ว่าเขียวเสวยนี่ ยังบ่เห็นดอกเลยค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่ายอดอ่อนขึ้นเต็มอยู่ เนาะทักมาทายเลยค่ะเด้อกับบรรยากาศรอบบ้านมื้อนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ บรรยากาศยามมื้อแลงมาแน่ ความร้อนก็ลดลง ก่อนหน้านี้ยายเพ็ญน่ะอยู่ติดพัดลมตลอดเวลาเลยเพราะมันร้อนร้อนแฮงอ่ะก็คุณทิมก็บ่มีหม้องอยู่คือกันเพราะว่าบรรยากาศร้อนเนาะคุณทิมบ่ยืนค้ำแอวแท้
What?
เบิ่งบักม่วง อืม have new maybe have rain come เนาะ
I'd say sixty percent Saturday.
Yeah.
We see.
อืม
Hope so.
เริ่มมีลมมาแน่อู้ใครเนี่ยกูดลมเนาะ
Yeah, right now, yeah.
เสียงก็สิดังแน่เด้อค่ะเด้อมาทักมาทายกับบรรยากาศยามมื้อแลงค่ะทุกคนค่ะ
Yeah, 'cause change
สี่โมงครึ่ง
now come from south wind.
สี่โมงครึ่งลมมาโอ้ยเย็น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 ที่ปัจจุบันแล้วเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็สิได้ลาพี่ลาน้องก่อนละค่ะ และลองวิดีโอ we have to say goodbye คุณทีม
Yeah.
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเลยค่ะขอให้มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายคุณทีม
But goodbye.
บ๊ายบาย ลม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 กุดลม
Yes.
เนี่ย